โอ้โหโอ้โห เลิกเรียนมาจัดใหญ่เลย โอ้ยดู ดู โอ้โห กินไม่พักเลย มันหวานใช่ไหม
มันเหมือนก้อนเมฆ
เหมือนก้อนเมฆเหรออยู่เคยกินก้อนเมฆแล้วเหรอ
นี่คือก้อนเมฆนะ
ว้าว
มันละลายในปาก มันคือสายไหม
ใหญ่มาก
มีอยู่ที่นั่นโรงเรียนหนู
อืม
แล้วก็มานั่งกินตัวนี้แหละ อืม
ทำไมมันลด ทำไมมันเล็กลงเล็กลงจัง ดูเล็กลงละ ดูหายไปในปากเลยดู
อันที่เหลือ
อันนี้ทำไมมันหัวมันฟูๆจัง
<laughs> งาดึงอ่ะ
มันเหมือนทรงผมมากๆเลยนะเนี่ยดูสิ
อันนี้ก็เหมือนทรงผมไม่ใช่ทรงผมแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว สุดยอดมากเลยนะ
ถ้าไปลองแสงน้ำมันจะไม่มีอะไรเลย
มันจะหายไปเหรอคะ
หายไปหายไป
อืม โอ้ คำใหญ่มาก
หนูกลับมาจากโรงเรียน
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงบ้านเลย กินก่อนเลย
แม่หวาน
อ้ำ อืม
ก็รู้เรื่องนะ
หมดยังเนี่ย โว้ หมดคำเดียวเลย เหลืออีก
อันที่เหลือ
อ๋อที่เหลือ
มันมีสีชมพูอีก
อือหืออร่อยเชียว
อืม
อืม มามา ช่วงท้ายแล้วจะหมดละ
อืม
อุ้ยปากเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ เหมือนเสื้อเลยอ่ะ <laughs> จะหมดละจะหมดละใกล้ละใกล้ละเหลือนิดเดียว
อ่า
ว้าย ดูดูเพื่อนเพื่อนดูเอาดู ต๊อบกินอร่อยมากเลยนะทุกอย่าง ของหวานนี่ชอบมากต๊อบเนี่ย ดูดูว้าย น่าจะหมดเร็วๆนี้อ้าย อุ๊บ อุ๊บ อุ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว สู้มาก สู้มาก ไม้นี้ใช้เวลานานพอสมควร เรียบร้อย หมดแล้ว